ก็อยู่กับช่อง สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานดอย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ สิบสอง นะ อันนี้เราก็อยู่กับเช้านี้กับ Binance บี ที ก็กลับมายืน สี่หมื่นสี่พัน ยู เอส ได้อีกครั้งนะ Terra Classic วันนี้ก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหลายๆตัวก็ปรับตัวขึ้นมานะ แต่ว่า Terra ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะ หรือ Luna Classic เนี่ยแหละนะ วันนี้ก็บวกขึ้นมา จะราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็เริ่มปรับตัวลงแล้วนะ อันนี้ก็พร้อมกับ volume ซื้อขายที่บวกขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าก็ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าล้านนะ อ่ะ ไปดูกันตอนนี้ก็ตลาดก็ปรับตัวลงเล็กน้อยนะ หลังจากแรงเทขายตะกี้ยังบวกวิ่งวิ่งอยู่เลยนะตะกี้เนี่ยเอา ทอตคอยเนี่ย บี เอ็น บี ขึ้นมาจะประมาณ สามร้อยยี่สิบหก ได้นะอันนี้ก็ปรับตัวลงเล็กน้อย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สามร้อยสิบแปด บวก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ บี ที ซี ก็ สี่หมื่นสองพัน โอ้ ร่วงแรงอยู่นะ ร่วงแรงอยู่ตะกี้ยัง สี่หมื่นสี่พัน อยู่เลยนะ สักพักนี้ถ่ายประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะ นี่ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี่ยร่วงลงมา เหลือเท่าไหร่เนี่ย สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นะ อ่ะ สี่หมื่นสามพัน แล้วนะ อ่ะ อีเทเรียม สองพันสองร้อย นะ บวก ศูนย์จุดหก โซลาเนียมก็โอ้โหตะกี้ยังบวก หนึ่งร้อยสี่ อยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ ร้อยแล้วนะ บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เนี่ย จริงๆ เอ ไอ ตัวนี้ก็มันขึ้นเปอร์เซ็นต์เยอะ แต่จริงๆ ถ้าเป็น CoinMarket ข้างนอกมันลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเป็นเหรียญใหม่ขึ้นเข้า Binance ก็เลยเปอร์เซ็นต์บวกเยอะนะ อ่า วันนี้ก็นี่ก็ร่วงมาเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไลค์ อ่า Luna Classic เรียก หมื่นสามพัน แล้วกันนะ ลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็ ศูนย์จุดห้าหก นะ ลบ ศูนย์จุดแปด เอส อี ไอ นะ ก็ ศูนย์จุดเจ็ด ลบ ห้า เอ อาร์ บี ก็ยังบวกต่อนะ โอ้ อันนี้ก็บวกขึ้นมากระดึบกระดึบนะ เมื่อคืนนะ ชิบะนะ อ่า วันนี้ก็บวกบวกลบลบเยอะ โอ้ ตัวนี้ก็บวกขึ้นมาแฮะ หลายตัวขึ้นมา วันนี้ก็ลบบ้างลบบ้างนะ อ่า มาดู อันนี้นะ เอ็น ที อาร์ เอ็น นะ เอ็น ที อาร์ เอ็น นะ บวก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จักหรอก ที เอ ที ไอ เอ นะ อ่า บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน ยู เอส เอ็ม Future นะ อี เอ็น เอส นะ อ่า แล้วก็ตามมาติดๆหลายๆตัวนะ โอ้โห Luna Classic ก็มีนะ อ่า Coin M Future นะ ก็ อี เอ็น เอส เหมือนเดิม แล้วก็ พี เอ พี ที นะ แล้วก็โอ้อันนี้ก็ไม่แรงไม่ตกนะ โอ พี เนี่ยนะ Axie เนี่ยโอ้โห สี่เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะ นะ ปรับตัวลงเล็กน้อย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ใต้คลิปจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสต์จังกดคนึงคลิกเพื่อสนับสนุนช่องกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance เปิดมา ห้า ปีถึง หก ปี Binance มีระบบเทรดมาร์จิ้นที่ยอดเยี่ยม โอ เค เอ็กซ์ เวทเทรดคริปโตอันดับสองของโลกเปิดมา แปด ปีกับ เก้า ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรดมาร์จิ้นดีสุดในโลก KuCoin นะ อ่า เว็บต้นน้ำนะ มีระบบเทรดมาร์จิ้นที่ยอดเกโดโดแอลแบงค์สายเกมโมบ็อกโรลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย